ฟรีเรดิโอ อย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจแทบพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลๆทันที เธอเจ็บเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดัง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
โหล โหล ทดสอบ โหล โหล หนึ่ง สอง โหล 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 ทดสอบ โหล โหล หนึ่ง สอง นี่เป็นการทดสอบลำโพงบลูทูธแบบสะพายได้นะคะ ตัวนี้เล่นบลูทูธ เล่น USB ต่อไมค์เพิ่มได้อีก แล้วก็มีไมค์แถมให้หนึ่งตัว พกพาง่ายสำหรับสายปาร์ตี้ พกขึ้นเขา ลงเรือ นอนเต็นท์ นอนโรงแรม พกพาได้ทุกที่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า